สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์ม3บาท5บาทเหมือนเดิมกับ Blues Today ครับ อัปเดตข่าวสารเรื่องราวของเชลซี วันนี้มีหลายประเด็นที่น่าสนใจหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับ แต่ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าข่าวไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็สังเกตได้ว่า Blues Today ของผมนี่จะไม่ค่อยมีข่าวเท่าไหร่ แต่ก็พยายามหามาให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังรับชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามวันนี้มีเรื่องราวอะไรกันบ้างนะครับ ก็ไปดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนนะครับ ก็เมื่อคืนนี้เนี่ยจะว่าไปมีพลิกล็อกอยู่หลายคู่ คู่หลักๆก็คือเรอัลมาดริดเนี่ยแพ้ให้กับทางด้านของชัคตาร์โดเนตไป2-3 ชัคตาร์โดเนตเนี่ยขึ้นนำก่อน 3-0 ในครึ่งแรก แล้วก็เรอัลมาดริดพยายามจะไล่มานะครับ ปรากฏว่าได้แค่ 2 ประตูแล้วก็จบที่ความพ่ายแพ้ในบ้าน ส่วนคู่อื่นนะครับที่น่าสนใจนะฮะก็แมนซิตี้เอาชนะปอร์โต้ไปได้3-1 โดนนำก่อนด้วยนะครับ แต่ว่าซิตี้มากด 3 ประตูรวดจากกูนาเกโร อิลไคกุโดกัน แล้วก็เฟอร์รันตอเรส ขณะที่ลิเวอร์พูลนะครับถึงแม้จะไม่มีเฟอร์กิลฟานไดแต่ไปเจออาแจ็กซ์ที่ต้องบอกว่าไม่มีฮาคิมซีเยกที่ย้ายไปแล้วดอนนี่ฟันเดอร์เบกที่ไปแมนยูแล้วเนี่ยก็ศักยภาพเรียกว่ายวบลงไปเยอะนะครับ ประตูเดียวของเกมนี้เกิดขึ้นจากการทำเข้าประตูตัวเองของนิคลาส ทาเคลียฟิโกคนนี้เคยมีข่าวว่าเชลซีด้วยแต่สุดท้ายเงียบไปแล้วก็เชลซีไปคว้าเบนชิเวลมาแทน ก็ลิเวอร์พูลประเดิมด้วย 3 คะแนนในการบุกชนะอาแจ็กซ์ได้นะครับ ที่เหลือก็มีบาเยิร์นยังโหดเหมือนเดิมครับ ถล่มแอตเลติโกมาดริดไป 4-0 คิงส์ลีย์โคมองเลออนกอเรสกาโกเลงตังโตรุโซแล้วก็โคมองอีกลูกในช่วง 15 นาทีสุดท้ายนะฮะก็นี่เป็นผล UEFA Champions League ที่นำมาฝากกันนะครับ ส่วนข่าวของเชลซีนะครับ ที่น่าสนใจเมื่อวานนี้มันมี ข่าวที่ตีมาจากทางฟาบิโซโรมาโนแล้วก็หลายๆสื่อก็นำมาเรียกว่าลงเป็นข่าวนะครับ ก็คือเรื่องของคาร์ลามาซันโอดอยเนี่ยคือเป็นสื่อที่ตีออกมาเนี่ยเขาบอกว่าทางคาร์ลามาซันโอดอยเนี่ยเชลซีไม่ต้องการจะขายนักเตะคนนี้ในเดือนมกราคมนะครับ แต่ ยังไม่จบเท่านั้นครับเขาบอกว่าหากเชลซีต้องการปล่อยตัวเนี่ยขอเป็นในช่วงซัมเมอร์หน้า แล้วก็จะต้องจ่ายเงินประมาณ 80 ล้านยูโรเพื่อเซ็นสัญญากับฮัสซันโอดอยนะครับ ซึ่งจากที่เราติดตามข่าวเรื่องของโอดอยมาจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้โอดอยมีข่าวกับบาเยิร์นมิวนิกแค่ทีมเดียวเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นค่าตัว 80 ล้านยูโรตรงนี้เนี่ยบาเยิร์นจะยอมยื่นข้อเสนอหรือเปล่าในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ แต่ว่าข่าวตรงนี้ผมว่าก็ฟังหูไว้หูนะครับ เพราะว่าบรรดา นักข่าวของเชลซีใน Twitter นะครับก็เล่นข่าวนี้เหมือนกัน แต่สุดท้ายผมเชื่อว่าดูแล้วไม่น่าจะเป็นข่าวที่จริงเท่าไหร่นะครับ เพราะตอนนี้เชลซีก็ยังใช้คาร์ลามาซันโอดอยอยู่ในแผนด้วย แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยอาซันโอดอยผมเคยเล่าไปแล้วว่าเหมือนเขาพยายามพิสูจน์ตัวเองด้วยการหาเทรนเนอร์เข้ามาดูแลส่วนตัว เพื่อที่จะเบียดตำแหน่งตัวจริงกับพวกทางไคฮาร์เวิร์ดหรือแม้กระทั่งคริสเตียนพูลิซิชนะครับ เพราะฉะนั้นข่าวนี้เนี่ยความเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยมาก แต่ก็อย่าเพิ่งปิดโอกาสนะครับ เพราะว่าถ้าได้ค่าตัว ราวๆนี้เนี่ย80 ล้านยูโรหรือประมาณ 70 กว่าล้านปอนด์เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นตัวเลขที่ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับคาลัมฮัสซันโอดอยเพื่อนๆมองว่ายังไงครับกับตัวเลข 80 ล้านยูโรของฮัสซันโอดอยนะครับส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจนะครับเมื่อวานนี้ข่าวใหญ่สุดเลยแต่ว่าทางฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาปฏิเสธมันมีข้อความใน Twitter เหมือนกับทวิตไปถามทางโรมาโนนะครับเรื่องของเชลซีเนี่ยมีข่าวกับเดนิส ซากาเรียนะฮะกองกลางของโบรุสเซียมุนเช่นกลัดบัคซึ่งเป็นมิดฟิลด์อนาคตไกลนะครับคนนี้นี่ ถือว่าเป็น wonderkid ในวงการฟุตบอลเล่นเป็นตัวสไตล์ตัดเกมหรือว่า box to box ผมว่าเชิงคล้ายๆกับมิเชลเอสเซียงเหมือนกันตอนแรกเนี่ยสื่อก็เหมือนกับไปหยิบยกคำว่าโรมาโน่เนี่ย ตีข่าวว่าเชลซีให้ความสนใจเดนิส ซากาเรียซึ่งซากาเรียเนี่ยก็ได้รับความสนใจจากบาเยิร์นและแมนยูด้วยแต่ว่าโรมาโน่นี่ออกมาปฏิเสธนะครับออกมาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้พูดถึงกรณีของดีลเดนิส ซากาเรียแต่อย่างใดนะครับไม่ได้มี ข่าวลือไม่ได้เป็นคนเขียนหยิบยกขึ้นมาเพราะฉะนั้นกรณีของเดนิส ซากาเรียเนี่ยถือว่าตกไปนะครับผมเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นเป้าหมายด้วยเพราะซากาเรียเล่นเป็นมิดฟิลด์แล้วก็ดูแล้วไม่น่าจะเข้ากับ ทางแผนของเชลซีแล้วตรงกลางเชลซียังมีอีกเยอะนะครับอย่าลืมว่าพวกรอฟตัสชีกหรือแม้กระทั่งรอสบัคลีย์เนี่ยก็ยังถูกปล่อยยืมบิลลี่กิลมัวยังเจ็บอยู่นะครับยังไม่นับพวก กองเต้โควาซิชจอร์จินโญ่นะครับเพราะฉะนั้นเดนิส ซากาเรียนี่ผมว่าไม่น่าจะใช่คำตอบของเชลซีแล้วก็อย่างที่โรมาโน่บอกก็คือมันเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็ทางเทเวอร์ซินแคลร์แล้วก็ดาเรนเบนต์นะครับซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้สันทัดกรณีใน Talk Sport นะครับเทเวอร์ซินแคลร์นี่เป็นอดีตนักเตะของเวสต์แฮมส่วนทางดาเรนเบนต์เนี่ยเป็นอดีตกองหน้าชาลตันกองหน้าทีมชาติอังกฤษแล้วก็โอ้โหแกเล่นหลายทีมมากดาเรนเบนต์จนผมจำไม่ได้เลยนะครับแกออกมาบอกว่าถ้า การให้เลือกระหว่างปีเตอร์เช็คกับเกป้าหลังจากก่อนหน้านี้ผมรายงานข่าวเมื่อวานนี้ไปว่าปีเตอร์เช็คเนี่ย ถูกเลือกกลับมาอยู่ใน squad 25 คนของพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ว่าเชลซีก็ให้เหตุผลว่าเลือกมาในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นก็คืออาจจะเกิดจากการ ระบาดของโควิดจนทำให้สมมุติว่าเกป้าเดินทางไป เล่นกับเชลซีแล้วติดกลับมาหรือกาบาเยโรติดกลับมาเพราะฉะนั้นมันจำเป็นต้องมีผู้รักษาประตูมือ3นะครับ เพราะฉะนั้นปีเตอร์เช็คเนี่ยไม่ได้รับสัญญานะครับหลายคนถามเข้ามาว่าปีเตอร์เช็คเซ็นสัญญากี่เดือนกี่ปีปีเตอร์เช็คไม่มีสัญญานะครับเพียงแต่ลงชื่อเอาไว้เป็นเหมือนกับนักเตะ standby ไว้หากเกิดปัญหากรณีของโควิดนะฮะเพราะฉะนั้นปีเตอร์เช็คเนี่ยแลมพาร์ดก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขาเนี่ยถ้าไม่จำเป็นคือไม่อยากเห็นปีเตอร์เช็คกลับมาสวมถุงมือนะครับก็ถูกต้องครับคือ ถ้าเห็นปีเตอร์เช็คกลับมาสวมถุงมือนี่มี2อย่างครับคือผู้รักษาประตูเราฟอร์มห่วยจัดๆนะครับกับอีกอย่างหนึ่งคือนักเตะของเราเจ็บหมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ เรา ควรจะคิดแบบถูกต้องคือต้องไม่เห็นปีเตอร์เช็คกลับมานะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้พูดถึงข่าวนี้นะครับเทเวอร์ซินแคลร์กับเดนเบนออกมาพูดถึงว่าถ้าเขาต้องเลือกระหว่างปีเตอร์เช็คกับเกป้าเนี่ยเขาบอกเขาเลือกปีเตอร์เช็คนะครับเขาบอกว่าปีเตอร์เช็คมีสไตล์ที่ค่อนข้างยังเก๋าอยู่แล้วก็สภาพจิตใจเกป้าตอนนี้ไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นถ้าให้เลือกนะครับ อดีต2แข้งเก่าในพรีเมียร์ลีกเขาบอกว่าให้เลือกปีเตอร์เช็คดีกว่านะครับผมว่าแฟนเชลซีบ้านเราก็คงคิดแบบนั้นเหมือนกันนะครับปิดท้ายด้วยข่าวของ แคมป์เชลซีแบบสบายๆครับเรื่องราวของจอร์จินโญ่ตอนนี้ล่าสุดเห็นได้ข่าวว่ามี job เพิ่มแล้วครับตอนนี้จอร์จินโญ่เนี่ยทำหน้าที่พิเศษเป็นครูสอนภาษาอังกฤษให้กับเตียโกซิลวานะครับเขาบอกว่าตอนนี้จอร์จินโญ่เนี่ยคือจอร์จินโญ่ได้เกิดในบราซิลแต่ว่าเขาก็มาเล่นในอิตาลีหลายปีแล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้ค่อนข้างโอเคนะครับอีกคนหนึ่งที่พูดได้โอเคจากบทสัมภาษณ์ผมเห็นก็คือไคฮาวเวิร์ดนะครับคือตอนนี้จอร์จินโญ่เนี่ยทำหน้าที่เป็นล่ามเป็นคนแปลให้กับทางเตียโกซิลวาในห้องแต่งตัวนะครับก็คือเป็นคนที่รับข้อความจากแลมพาร์ดมาสื่อสารให้กับเตียโกซิลวานะครับอ่ะนี่คือ เรื่องของจอร์จินโญ่ที่ตอนนี้นอกจากจะลงเล่นในสนามแล้วยังเป็นเหมือนกับ ช่วยเตียโกซิลวาในการปรับตัวด้วยนะครับแต่ผมเคยเล่าไปแล้วว่าตอนนี้แผงหลังเชลซีส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษานำเหมือนก่อนหน้านี้ที่ เซซ่าอาร์สปริเกตาเคยออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเตียโกซิลวาเคิร์ตซูมาแล้วก็ตัวเขาเองซึ่งเคยเล่นกับโอลิมปิกมาร์เซยเนี่ยพูดภาษาฝรั่งเศสได้นะครับอ่ะตอนนี้ไม่ว่าภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสคือขอให้ทุกคนสื่อให้เข้าใจก็พอแล้วก็ อย่าเล่นจ่ายบอลกันมั่วตัวนะครับจากการสื่อสารไม่เข้าใจแค่นั้นเองภาษาอะไรก็เรื่องของเองแล้วนะครับเอาที่ตามสบายใจแล้วกันนะครับอ่ะนี่คือ Blue Today ที่นำมาฝากกันในวันนี้มาช้าหน่อยขออภัยนะครับเดี๋ยวถ้าข่าวมีเยอะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เหมือนเดิมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยรถยนต์ซูซูกิ
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับขอบคุณให้ทั่วทิศไปเลยนะฮะก็ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับเรามีคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมอย่าง Blue Today ครับเรามีทุกวันนะฮะจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ไฮไลท์แบบเด็ดๆนะครับก็นี่เลยครับไฮไลท์ไฟกระพริบมีประจำทุกสัปดาห์ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทด้วยนะจ๊ะ